มาจากวัดโสธร รูปที่สามโอภาสราธิคุณ วัดสุทธาวาส ไม่ใช่สุทธาวาสนครอยุธยานะโยมองค์นี้ดังกว่าสุทธาวาสอยุธยา หลวงพ่อวัดสุทธาวาสคลองหลวงแพ่ง ดังเงียบนะ
ตะกี้หนูไม่ได้ถ่ายต้องไปเอาวิดีโอแล้วล่ะต้องขึ้นไปยืนบนโน้นไม่ได้ถ่ายตอนพิธี
และรูปที่สี่ก็ หลวงปู่อำ ญาติโยมที่อยู่ รอบมณฑลพิธีอนุโมทนาสาธุการเสร็จสับเรียบร้อย เดี๋ยวเตรียม น้อมจิตน้อมใจถวายไทยธรรมกับพระ จัดเตรียมไว้แล้วนะโยมก็ถวายใจที่อยู่ด้าน คณะเจ้าภาพนะคือคุณลุงปัดคุณป้าเฮียและครอบครัวหล่อพระประจำตัวของตัวเองคือหลวงพ่อพระพุทธโสธร9 นิ้วนะขออนุโมทนาบุญเป็นพระของท่านโดยตรงนะที่จัดหล่อเพื่อตัวของโยมเอง นะมีอะไรเลยกับพระทั้ง 20 องค์เพื่ออยากให้โยมมีหลวงพ่อพระโสธรไว้บ้าน ที่มีดอกไม้หญิงที่มีน้ำใจงาม วัดมีอยู่ใกล้ชิดกับวัดจริงๆนะเป็นผู้นำเป็น เจ้าเมืองนะที่เป็นสตรีที่มีความศรัทธาในพุทธศาสนามั่นคง
นี่นายอำเภอราชสารนะครับ
ไม่ว่าวัดจะทำอะไรในอำเภอมาตลอดมาทุกครั้ง ไม่ว่าจะกิจกรรมใหญ่รู้ข่าวก็มาไม่รู้ก็มาโอ้ขออนุโมทนาบุญท่านนายอำเภอนะขอให้มีอายุวันโนสุขังพลัง มีสตางค์ทุกคืนนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินโยมทุกคนเลยใครมาในมณฑลหล่อพระวันนี้ขอให้รวยใครอยากรวยสาธุการดังๆจ้ะ รวยสาธุดังๆรวยน้อยอีกแล้ว ขอให้รวยรวยทุกคนนะจ๊ะสาธุ ไป หมดแล้วเสร็จแล้วโยมขึ้นไปฟัง หมอเอาให้พระ โยมอยากจะปราบพงก็เวียนทั้งสี่องค์เลยนะโยมนะ สาธุเลยสาธุเลย ก็ขอเจริญพร ญาติโยมทุกคนทุกท่านเลย
เอาอันนี้ไปโรย
เล่นคนก็ต้องฮอตต้องไปถึงสาย เอาไปว่านผีไปโผล่ผีนะ
ไปร่วมกัน
อยากรวยโอเค เอาแบบนี้แล้วใครจะรวยแล้วให้สุดท้ายแล้ว สวัสดีครับท่านมหา จบยังขอโทษ
ครับ ทุกท่านนะครับวันนี้พิธีหล่อพระพุทธ รูป หลวงพ่อเพชร จังหวัดพิจิตรหลวงพ่อพุทธโสธรที่วัดเกาะแก้ววรุวันตอนนี้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเชิญญาติโยมไปรับพรต่อไปต้องขอยุติตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ